เริ่มแรกแหกหมานคือตะมุตะมิแท้ มาเห็ดตะเปาะแท้เนาะ อุ๊ย กระเด้งกระดอนเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> อย่างงาม เริ่มแรกแหกหมานเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่งลงรถนี่ โอ้ย คือว่าล่าตัว คือว่าล่าตัวหมายถึงไอ้คุณภาพดีอยู่เด้อ นะ งามๆ อยู่เลย นี่ หากินหมานซะอย่างเนาะพี่น้องเนาะ สุดเอื้อม ถึงไหม ถึงจ้า นี่อีกดอก อุ้ย งาม มาเด้อทุกคนจ๋า เก็บด้วยกันจ้ะ เดี๋ยวค่อยไปปัดกับบ้านอันนี้ มาคนเดียวทำเวลาหน่อยนึงเนาะ สวยๆ จ้า มาคนเดียว โกหกคุณตาว่าจะไปป่าใกล้บ้านที่ไหนได้ ออกมา 20 กิโล สวัสดีค่ะ ทั้งรถมังกี้ ทั้งรถเก๋ง แล้วก็ทั้งรถจี๊ปเต็มเลย ยายสนว่าจะจอดถามเขาว่า เขาเห็นหมีหรือว่าเห็นอะไรก็ไม่รู้ ว่าจะจอดถามเขา ก็เลยไม่ถาม ก็เลยมาว่าป่านี้ป่า 100 ไร่เด้อพี่น้องเด้อ สงสัยว่าเห็ดมันขึ้นหรือยัง ก็เลยมาสำรวจอีกค่ะ มาเป็นเพื่อนกันเด้อพี่น้องเด้อ ไอ้ยังคัก ป่าโล่งโจ้งโปร่งเลยพี่น้อง ไม่มีคนจักคนนี่ ป่านี้เห็ดไอ้นี่มันเยอะ เดี๋ยวจะเขียนชื่อใส่ตรงนี้เลยจ้ะ จะมาเอาเห็ดผมบ๊อบ มันเต็มไปหมดนี่ โอ้ยพี่น้อง ออนซอน เก็บก่อนเด้อ นี่แหละปรารถนาจะมาเอาเห็ดนี่ โอ้ย หมานอยู่พี่น้อง นี่จ้ะ กลัวเขาจะผ่าน เขาจะเสียก่อน อุ้ย วันนี้ลม นี่แหละ โกหกคุณตาว่าจะไปป่าใกล้บ้าน นู่นฝูงใหญ่จ้ะ เดี๋ยว เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนเด้อ อ่อนซอนแท้ ดอกนี้งามงาม สองดอกนี่เขาเฒ่าก่อนพี่น้อง ดอกนู่นก็เยอะ เยอะเลย อีกดอกนึง เสียงไอ้ฮออยู่บนเด้อ ดังหน่อย โอ๊ย โอ๊ย เหากวางเริ่มมีละ อ่อนๆ เลยจ้ะ เสียงดังหน่อยก็เป็นธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อ Mä en tiedä, mitä helikopteri lentää. Näkeekö kaalo huo? <laughs> ดู ดอกใหญ่หน่อยก็เอาเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงมันหายาก ดอกนี้ก็งามๆ แนะขาของเขา จุ่มๆ เลย ดินเขาชุ่มอยู่ ชุ่มชื่นอยู่จ้ะ เห็ดอันนี้ก็มีคู่แฝดเด้อ ดูดีๆ เด้อ มือใหม่จ้ะ เดี๋ยวจะว่าเขาเก็บก็เก็บคือกันแหละ ไม่ใช่เด้อ อันคู่แฝดของเขาสีมันจะเข้มกว่านี้ น้ำตาลเข้มกว่านี้เด้อ ดูให้ดีๆ จ้ะ Varo se myrkky sieni อันนี้กินได้เด้อ ตรงไหนหนอนก็ออกไป อันไหนกินได้ก็เอา งามๆ อยู่จ้ะ ได้หลายดอกอยู่ตรงนี้ ก็คล้ายกันมากเด้อ คู่แฝดเด้อจ้ะ อันนั้นกินไม่ได้เด้อจ้ะ อันนี้คู่แฝด Myrkky sieni มันกินไม่ได้เด้อ อันนี้ นู่นน่ะ หลายอยู่ มันแผ่ไปเลย อันนี้มันกินไม่ได้เด้อจ้ะเด้อ เห็ดเมาเด้อ มือใหม่เดี๋ยวจะเห็นเขาเก็บก็จะเก็บตามเด้อพี่น้องเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณด้วย ป่างามๆ อุ๊ย อันนี้ Haavan puunikkitatti อันนี้ เคยเก็บเห็ดเหลืองตรงนู้น มองไปเห็นอยู่ อันนี้จะเป็นถนนในป่าเด้อจ้ะ เดี๋ยวจะว่ายายเก็บข้างทางแท้ ไม่ เป็นถนนในป่าจ้ะ แดดแยงตา นู่นอีกจ้ะ เดี๋ยวไปเอาตรงนู้นอีก น่ะ ถ้ามีฝนสักหน่อย โอ้ย เขาจะขึ้นมาให้เราเก็บเยอะอยู่เนี่ย เต็มตะมุตะมิอยู่เนี่ย เหมือนบอกจ้า ฝนตก 1 วัน แล้งไป 6 วัน อันนี้ก็จะแยกถุงไป ถ้ามันไปปนกับเห็ดอื่นน่ะ คุณตาแกเห็นแล้วแกไม่กินจ้ะ ก็จะคัดแยกไปให้คุณตาเลย ใส่แยกถุงไปจ้ะ สวยงาม ดอกเล็กๆ ก็มีเยอะอยู่ นู่น เอาเห็ดผมบอกดอกนี้อีกดอกนึง งามอยู่ แดดเหลืองหน่อยเด้อ ไม่รู้เสียงเขาสำรวจอะไรนี่แหละ อุ๊ย เห็ดอะไรทางนู้นพี่น้อง เห็ดก็อยากงอก แล้งก็แล้ง แยกถุงไป ขึ้นมาก็แห้ง เห็ดนี่มันอร่อย อุ๊ย จะเหยียบ อยู่ใต้ไม้ โอ้โห ขาใหญ่ๆ เห็ดอยากงอก อยากงอกพี่น้องเอ้ย แต่ฝนก็ไม่ค่อยเป็นใจ งามเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ยื่นหน่อไม้ส้มมาให้จักกิโลเด้งพี่น้องเอ๋ย แกงใส่หน่อไม้ส้มคือจิแซ่บ เอาได้ไหมอันนี้ ได้จนนั่นแหละพี่น้อง เอาหมดนี่แหละ แยกถุง บอกคุณตาว่าจะไปป่าที่ว่าไปเก็บเบอร์รี่อะ ประจำที่ว่าป่าสามโคกสี่โคกนั่นน่ะ <laughs> หลอกคุณตาพี่น้อง ถ้าบอกตรงๆ แกไม่ให้มา แกว่ามันไกล แต่ยายสนไม่กลัวดอก เพราะว่าออกไปปากทางมันก็มีบ้านคนจ้ะ ก็เลยกล้ามา มาเป็นเพื่อนกันเด้อพี่น้องเด้อ หิ้วกะต่าให้ก็ยังดีเด้ เห็ดแดง อันนี้เก็บใส่กับอันอื่นไปแล้วมันชอบแตกน่ะ จะเอาแต่ตุ่มๆ ไป ปีที่แล้วตรงนี้เห็ดเหลืองเป็นดงพี่น้อง ขึ้นไม่ได้ แห้งเกินดู หรือว่ารอยเข้ามาเอาก่อน ดูดิน อันนี้ฝนเพิ่งตก 2 วันนี่ มองไปทางโน้น ต้องมองไกลๆ ป่านี่ปกตินะ ถ้าฝนดีๆ เห็ดผึ้งเต็มเด้พี่น้อง ปีนี้คือแล้งแท้หนอ ฟังเสียงเฮลิคอปเตอร์ไปเด้อพี่น้องเด้อ พอมีเพื่อนเนาะพี่น้องเนาะ หนอนกิน เขาบอกว่าเก็บเห็ดแดง เห็ดแดงกัน ระวังเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้มันกินไม่ได้เด้นี่ ยายสนบอกทุกคลิปทุกวิดีโอนั่นแหละ ถ้าเจอ อันนี้กินไม่ได้เด้อพี่น้องเด้อ คนไหนว่ากินได้ก็ยายสนไม่รู้เด้อ เพราะว่ายายสนไม่กล้าจะดูในหนังสือ ดอกเล็กๆ น้อยๆ น่ะ มันเบื่อ บลูเบอร์รี่ ถวาย เก็บกินก่อนพี่น้อง ป่างามงามพี่น้อง ดูตรงโน้นว่าได้ไหม เห็นดอกจูมอยู่ ได้ตูมตูมหนึ่ง นู่นอีกดอก มาไกลปานนี้เห็ดอะไรก็เอาแหละพี่น้อง กินได้ อันไหนกินได้น่ะ อือหือ กรอบๆ เลย เต็มไปหมด มันเฒ่าทิ้ง เต็มโคกอยู่เนี่ย ได้ไหมดอกนี้ อุ้ย นั่งทับเห็ด ฝนตกใส่ดอกเห็ด น้ำขัง เปียกเลย ตกกระจายพี่น้อง นี่อีกดอก ดอกนี้งามๆ แดดก็แยงตา แยกถุงไป จะได้เอาไปใส่รถไว้ เผื่อไปป่าใหม่ต่อ รถจอดอยู่นู้นเด้อพี่น้องเด้อ ฉายเดี่ยว ป่านี่ใหญ่มาก เดิน 3 วันก็ไม่หมด แต่อยากไปดงเห็ดเหลือง คอยดูจะไปทันไหม ดอนนี่รุ่นสีน้ำหมากจ้ะ เห็ดน้ำหมากเนาะ บ้านเราเรียกเห็ดน้ำหมากเลยเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย ที่ว่าเห็ดเบื่อ ยายสนถ่ายให้ดูเมื่อกี้ มันใกล้เคียงกับพวกนี้มากไง ยายสนถึงบอกว่า ดูดีๆ เห็นอย่างกันนี่ว่ะ ถามเอาไหม บางทีไม่แน่ใจก็ไม่เอาเด้พี่น้อง มันก็คงเป็นเห็ดน้ำหมากนั่นแหละ เพราะว่ามันอยู่ดอนเดียวกันเนี่ย เนี่ย มันอยู่ดอนเดียวกัน Onko sama laji? Mä en usko, että ottaa tämä. เอาดอกนี้ก็พอ มันชัวร์ๆ พี่น้อง อันนี้คงจะใช่ มันน้อย แต่ว่าไม่กล้าเด้อ เฒ่าๆ อย่างกันนี่ก็ย่านตายคือกันเด้ ลงไปมากไหมพี่น้อง ถ้าป่าลึกลับก็ย้าน ย้าน ย้านหมี นู่น เห็นเห็ดผมบ๊อบพี่น้อง ดงหนึ่งเนาะ คนอื่นเขาเรียกเห็ดปวกเห็ดโคน ยายสนเรียกเห็ดผมบ๊อบพี่น้อง มันคือผมบ๊อบนี่ น่ะ เอาได้ไหมอันนี้ Vanha, se on vanha. Saa yksi. นู่น จุ่มๆ กำลังโผล่จากดินนู่นพี่น้อง หนึ่งดอก สองดอก ได้อยู่ตรงนี้ อ้าว เหากวางเล่น เล่นหัวยายสนละพี่น้องเอ้ย มันเหมือนเห็ดปวกเห็ดโคนบ้านเรานะพี่น้อง เวลามันขึ้นมันก็ขึ้นเป็นฝูงๆ อันนี้ก็มีแต่มันแก่แล้ว หนวกหูหน่อยเด้อคลิปนี้พี่น้องจ๋า เฮลิคอปเตอร์ แต่ก็ยังดีที่ว่า พอเราได้ยินเสียงมันก็เป็นเพื่อนเราเนาะ โอ้ย ยายสนอยู่คนเดียว ย้านอยู่เด้ ไม่ใช่ว่าไม่ย้าน ป่านี่ปีนี้เพิ่งมาครั้งแรกเนี่ย เบอร์รี่ก็ไม่ได้มาเก็บจ้ะ นี่อีกสองดอก โอ๊ย ขอโทษนะ เดี๋ยวแป๊บนึง เหากวางเล่น ขาก็เป็นอย่างกันนี่ เอาไปทำน้ำผัดราดหน้า แซ่บเวอร์ ทางนู้นก็ดงหนึ่ง ทางนี้ก็ดงหนึ่ง ไปทางไหนก่อนล่ะ ยายสโหน่น้อยเรือนงามนี่ เอาเห็ดแดงนำพี่น้องเอ้ย อันนี้ขุดขึ้นไม่ได้นี่ ขดแหล่งแง่งไปอยู่นี่พี่น้องเอ้ย ดู เอาไว้ให้เขาอยู่นี่เถอะ ถ้าดอกบานๆ อย่างกันเนี่ย แซ่บอยู่ แต่ต้องระวังหน่อยนึง มันแตกจ้า ดอกใหญ่ๆ อย่างกันนี่มันชัวร์กว่า ดอกเล็กๆ ใส่ถุงก็ต้องถนอม Minä tykkään on ihan ne, tämä iso. Kun laittaa ruokaa, se imeytyy mauste hyvin. Kato. นู่นอีกสายพันธุ์หนึ่งเด้อ อันสีเหลือง รอยเห็ดผึ้งก็ขึ้น อันนี้ se on vanha. เห็ดผึ้งก็ se vanha. ตอนนี้รู้สึกไม่มีความสุขแล้วจ้ะ เหากวางตายหัว เห็ดตะมุตะมิกำลังขึ้น จุ่มๆ อย่างกันนี่ดูดีๆ เด้อ Pitää varovainen, kun kerää nuorina ja nuppuja. Myrkyllisiä, niin melkein samanlainen. เห็ดพิษมันจะมีราก เอ้ย ตัวหุ้มมันเห็ดฟางตรงนี้ งามๆ สามดอก เป็นดงเป็นดอน เห็ดแดงก็พอ เห็ดแดง เต็มโคก บางทีก็เดินผ่านมาเฉยๆ เด้พี่น้องจ๊ะ มันเยอะจัด เนี่ย ยายทำไมไม่เอาไปเลย ตู้ฟรีซก็เต็ม เดี๋ยวจะไม่มีไอ้ที่ใส่ไอ้นั่น เห็ดมันปูดำ อันนี้แยกถุงนะ ใส่ไม่ระวังมันแตกไง เดี๋ยวไปใส่รถไว้สักเที่ยว รอยคนเดินเยอะเลย เดี๋ยวจะออกไปแล้วเด้อจ้ะเด้อ จะไปป่าที่ว่าเคยเก็บเบอร์รี่นะ ป่านั่นมันใกล้บ้าน มันไม่ไกลขนาดนี้ แต่ว่าถ้าเข้าป่านั่นแล้วก็ป่าทึบๆ พี่น้อง แดดร่มลมตกมาแล้วมืดจ้ะ เดี๋ยวเลาะหาเห็ดผึ้งตามถนนตรงนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จะหมานไหม มาดูกันจ้ะ ถนนในป่าแบบนี้มันเป็นตีนเขา น้ำมันไหลตกพี่น้อง เห็นตงโมงอยู่นู่น เห็ดอะไร ไปดูกันเด้อ มาเป็นเพื่อนกัน ยังไม่ปิดกล้องดอกจ้ะ อ้าว เหากวางนี่น่ะ ไม่มีความสุขก็เหากวาง เห็ดกวาง นู่น มันตั้งตงโมงเต็งแมงอยู่นู่นพี่น้อง น้ำมันไหลมาทางนี้ไง กินได้หรือไม่ได้ก็ไปดูก่อนแหละ เอาดูดอกนี่ก่อน เป็นจังใดเนาะ อยู่บ่ อยู่อยู่จ้ะ หามีดเด้อ ภาพหลุดเฟรมหน่อยก็ขออภัย โอ้ย มีดก็คมๆ เดี๋ยวจะเอามือตะของ กินได้ไหม แกะดูก่อน เวลาไปต้มมันก็กลืนกันหมดนั่นแหละจ้ะ อันเนี้ยที่ว่าเป็นไอ้ธรรมชาติของเขา รอยหนอนเนี่ย ไปแล้วจ้ะ ตกใจหมด นึกว่าเขาหาหมี ถามว่าเธอหาอะไร ฉันเห็นเฮลิคอปเตอร์ แล้วก็คนเยอะแยะ พี่น้องจ้า ตกใจหมด เขาขับไอ้รถมาทางนี้ ถามว่าเธอหาอะไร เขาเห็นหมีหรือว่ามาสำรวจหาหมีหาอะไรนี่ที่ว่าฮอบินน่ะ เขาบอกว่าคนหาย คนหาย คนหลงป่า เขาก็เลยขับเวียนคนหลงป่าเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละถึงบอกว่าอย่าให้แบตเตอรี่หมด ยายสนไม่หลงดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> ป่านี่ชินแล้ว ไม่เข้าไปป่าลึกจ้ะ ไม่เข้าไปป่าลึก ไปป่าโล่งๆ นี่ รู้แล้วว่าเขาเวียนอะไร คนหาย เขาหาคน ดอกนี้ก็เฒ่าจ้อย เอ้า เตาะนิดเดียวล้มปากหง่างเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ้ย อายกับป่านนั่น <laughs> เฮ้ย แตะบาดเดียวล้มปางงางบัดนี้ เขาหาคน เขาก็เลยถามว่า ไปทางนี้มันมีทางคน มีบ้าน มีอะไรไหม บอกว่ามันสุดแค่ตรงนี้ มันสุดแค่ตรงนี้ บอกเขาเหมือนกันนี่ ยายสนชินป่าจ้ะ <laughs> ตรงนี้ หนีขึ้นคือกันละเด้อ อุ้ย คนหลงป่าพี่น้อง นึกว่าเขาหาอะไร หาคนหลงป่า อันนี้ก็เห็ดเฒ่าแล้ว รุ่นเดียวกับยายสนนี่แหละ เดินออกไปหารถแล้วเด้อพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปแค่นี้ก่อนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยเด้อค่ะเด้อ ถามว่าได้เห็ดไหม อันนี้ก็ได้แล้วจ้ะ ได้ของคุณตาด้วย ของตัวเองด้วย ก็เอาไปทำ เสียงรถขับสวนกันระบึ้มระบ้ำเลยพี่น้อง <laughs> เห็นแบบนี้ก็ตื่นเต้นพี่น้องเอ้ย คนหลงป่า เดินขึ้นแล้วเด้อ ไปเป็นเพื่อนกันพี่น้อง แต่ยายไม่หลงดอก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ กราบขอบคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ ทุกเลิฟ ทุกกำลังใจค่ะ ก่อนจะจบคลิปเดินไปด้วยกันก่อนเด้อ วันนี้พาชมวิวทิวทัศน์ในป่าพี่น้อง เห็นเขาหลงกะย่านคือกันเด้ ตื่นกะ ไม่ใช่ไอ้ดอกตื่น ว้า ว่าเฮลิคอปเตอร์วนอะไร วนอะไรนักหนา นึกว่าเขาเห็นหมี ดีถ้าเขาไม่เห็นหมี ถ้าเขาบอกว่าเห็นหมี ป๊าด ยายสนโดดขึ้นท้ายรถเขาแล้วพี่น้อง หันหน้ามาคุยกันอีกนิดนึงเด้อ ถ้าว่าเขาเห็นหมีนะ ยายสนขอโดดขึ้นท้ายรถเขาแล้ว <laughs> ย่านคือกันเด้หมีนี่ <laughs> คนไม่เท่าไรดอก บางทีก็ย่าน ถ้าป่าทึบๆ ก็ย่านคน ที่เดินแฉลบออกนอกถนนนี่ไม่ใช่ไอ้เด้อ เห็นเห็ดอีกสองดอกพี่น้อง <laughs> โอ้ เขาเรียกกลัวไม่จริงนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> มันดอกใหญ่ดอกงามปานนี้ใครอดได้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้ หยุดหายเหนื่อยนิดนึงเด้อ ไม่ได้หัวให้พี่น้องฟัง <laughs> แต่ต้นคลิปกลัวรำคาญเด้อ คนไหนดูจบก็ปะม่วนกรุบตอนท้ายคลิปเด้อพี่น้อง สักวันหนึ่งเฮลิคอปเตอร์จะเวียนแบบนั้นหายายสน โอ้ย <laughs> เนี่ย เห็นเห็ด มาเอาเห็ด <laughs> หันมาทางนี้ <laughs> ไม่หายายสนดอก หาคุณตาเปรตี <laughs> โอ้ย อันนี้มันเฒ่าพี่น้อง Se on vanha. Sä hukannut ihminen. Joo, sitten lentokoneen lentää koko ajan. Minä löysin sieni sitten kerran vielä. Mä säikähtää.
ปีนี้ยายสนกับคุณตามองข้ามเบอร์รี่ป่านี่ <laughs> ไม่ได้มาจ้ะ ป่ามันโล่งเตียนโพด กลัวมันคนมาเก็บก่อนอะไรอย่างกันนี่ก็เลยไม่มา แค่ป่าใกล้บ้านมันก็เอาได้จนจะหมดออเดอร์น่ะ มันจะจบได้ไหมนี่วันนี้พี่น้องเอ้ย คลิปนี่ เนี่ย บางต้นก็ดกอยู่ ว้าว คือหลายแท้ โอเคเด้อค่ะเด้อ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย หวัดดีค่ะ เดี๋ยวต่อกันคลิปหน้าเด้อ เผื่อข้างบนนู่นฝั่งทางรถ ไปอยู่ใกล้รถเป็นดีที่สุดเด้อพี่น้องเด้อ เผื่อมันค่ำมันมืด <laughs> เกิดกด เขาเรียกอะไร กบกินตะวันมืดตึ๊บ เราไปไหนไม่ได้ ได้กลับบ้านไม่ถูก หารถเราเด้อ ตื่นแล้วพี่น้องเอ้ย ตื่นเจ้าของ เอ้ย บ๊ายบายจ้า หวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะ บ๊ายบาย เฮ้ย ปาไกกิเล